มาสวัสดีครับสวัสดีครับผม JIMPENTO นะครับอ่ะวันนี้นะครับเป็น คิวของ theater แล้วนะครับก็คือโรงละครนะครับก็รอบนี้เนี่ยจะเป็นอวยตัวละครธาตุน้ำน้ำแข็งแล้วก็ลมนะครับซึ่งตัวละครที่เขาให้มา6ตัวเนี่ยก็ตามนั้นเลยนะครับอ่ะผมจะบอกก่อนว่า ตอนแรกที่ผมเล่นผมได้ดาวไม่ครบแต่ผมก็เล่นไปแล้วก็สุดท้ายแล้วนะครับต่อให้ดาวไม่ครบก็รับรางวัลได้ครบอยู่ดีดังนั้นเนี่ยคนที่ได้ดาวไม่ครบไม่ต้องกังวลเนาะดังนั้นค่อยๆเล่นนะครับก็พยายามฆ่าบอสตัวสุดท้ายให้ได้ก็คือยังไงก็ผ่านนะครับเนี่ยผมก็เอายกมาให้เป็นตัวอย่างเลยว่าได้ดาวไม่ครบก็ได้รางวัลครบนะครับดังนั้นไม่ต้องห่วงนะครับเล่นๆไปเลยนะครับโดยที่อ่ะ คือผมก็จะเอาแค่ห้องบอสมาแล้วกันเนาะเอาเป็นว่าอาจจะยกตัวอย่างคร่าวๆอะไรประมาณนี้อ่ะอันนี้คือ list ตัวละครที่ผมหยิบมานะครับประมาณนี้เนาะซึ่งหลักๆแล้ว พยายามหยิบน้ำแข็งกับน้ำมาเยอะๆเนาะเพื่อให้มัน combo กัน แล้วก็อ่ะ trick ในการเลือก buff เนาะถ้ามีฟรีให้หยิบฟรีมาก่อน buff ฟรีหยิบมาก่อนอะไรก็ได้หยิบมา อันนี้ผมแทบจะอ่านกับไม่อ่านไม่ค่อยมีอะไรแต่สำคัญคือผมจะหยิบคัดเลือกตัวคู่หูก่อนคู่หูเนี่ยสำคัญหยิบให้ได้เยอะที่สุดเท่าเยอะๆได้ในช่วงแรกเพราะว่าจะได้ช่วยให้เราเป็นตัวเลือกที่แบบเนี่ยอ่ะคู่หูอีกแล้วผมหยิบ2รอบติดเลยเห็นปะจนแต้มเกลี้ยงเลยครับ ถ้ามีให้หยิบก็หยิบไปเลยแล้วก็พยายามดู balance ว่าเฮ้ย เรามีน้ำเยอะนะเรามีน้ำแข็งเยอะนะเติมลมหน่อยไหมอะไรเงี้ยคือพยายามเลี้ยงให้แบบว่า มีธาตุครบเสมอ แล้วก็สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือห้องนี้นะครับ ห้องนี้เนี่ยแรกเริ่มทีผมเป็น ID ที่ไม่ได้กดเซียวมาเนี่ยเห็นป่ะเซียวตัวนี้เป็นเซียวทดลองใช้ซึ่งผมก็ขี้เกียจเล่นไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่ดังนั้นเนี่ยห้องแรกๆ monster จะยังไม่ค่อยเก่ง นั้นแนะนำว่าคุณไม่ถนัดตัวไหนไม่เคยเล่นตัวไหนเอามาใช้ทิ้งไปเลยห้องแรกๆจะได้ไม่ต้องไปลำบากห้องหลังๆเพราะว่าห้องหลังๆเนี่ยยิ่งห้องสูงๆเนี่ยมันจะยิ่งเก่งขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ลำบากขึ้นเรื่อยๆดังนั้นตัวละครที่คุณไม่อยากจะเล่นห้องหลังๆหรือว่าเล่นไม่ถนัดเนี่ยแนะนำว่าให้หยิบมาก่อนเลยแล้วก็ใช้ตั้งแต่ห้องแรกๆซะใช้ไปให้หมดเลยก็ได้นะครับดังนั้นเนี่ยอย่างในกรณีของผมเนี่ยผมจะเอาเซียวมาเล่นซึ่ง ก็เล่นกับคู่กับฟารุซานแล้วก็ใช้ให้หมดไปเลยนะครับส่วนอีก2ตัวยังที่เป็น support เนี่ยก็แล้วแต่จะดูสถานการณ์แล้วกันอย่างรอบแรกเนี่ยผมก็เอา หยิบซูโครสมาหยิบเดียวหน้ามาซึ่งจริงๆแล้วเดียวหน้ารอบนี้ค่อนข้างดีนะแนะนำให้เก็บไว้ใช้รอบท้ายๆแต่อันนี้เนี่ยอย่างที่เห็นว่าผมมาเล่นรอบแรกเลยแล้วก็ไม่ได้ดูอะไรเลยนะครับดังนั้นเนี่ยไอ้ดาวที่ผมเห็นได้แค่4ดาวนั้นรอบแรกเนี่ยก็แบบเละเทะอย่างเงี้ยแหละนะครับก็เล่นเอามันอย่างเดียวนะฮะ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็บอสตัวแรกถ้าเราไปถึงก็คือห้องที่3เนาะจะเป็นบอสเจ้าม้าน้ำนะครับซึ่ง แนะนำว่าเอาน้ำแข็งไปแนะนำเอาว่าเอาน้ำแข็งไว้เยอะๆเพราะว่าน้ำมันเป็นธาตุเดียวที่จะทะลวง เกราะที่อกมันได้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ยน้ำเนี่ยไม่เข้านะเพราะเป็นไฟฟ้าไฟฟ้าจะล้างไอ้เกรดนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไอ้น้ำจะล้างเกรดไฟฟ้าไม่ได้เนาะแล้วก็ลมได้นิดหน่อยดังนั้นที่ดีที่สุดตอนนี้ที่เรามีแล้วด่านให้มาก็คือน้ำแข็งครับเนาะ จริงๆคนที่เก่งสุดในห้องนี้ผมให้เป็นการวี่เลยนะ ต่อให้มันบินขึ้นไปผมก็สอยมันได้ มันจะมีรอบที่ผมใช้การวี่ซึ่ง เดี๋ยวค่อยผมไม่แน่ใจว่าควรจะใส่มาให้ดูไหมเดี๋ยวดูก่อนละกันว่าคลิปมันจะยาวแค่ไหนนะครับถ้าคลิปยังพอมีเวลาให้เดี๋ยวผมจะใส่รอบที่ผมเล่นแล้วได้8ดาวครบมาให้นะฮะอ่ะอันนี้ดูแบบชิวๆไปก่อนเนาะ ก็ เอาจริงๆแค่ฆ่าได้ก็โอเคแล้วนะไม่จำเป็นว่าจะต้อง ได้เวลาที่ดีทำเงื่อนไขครบอะไรอย่างเงี้ยไม่จำเป็นเลยนะคือโหมดเนี้ยนะครับ เราไม่ต้องเก่งมากแต่ขอแค่ฆ่ามอนได้เนี่ยมันก็ได้ ของรางวัลครบแล้วมีแค่ยากนิดหน่อยห้องท้ายๆก็คือต้องทำเวลาให้ทันฆ่ามอนให้ทันแค่นั้นเองนะฮะ แต่จริงๆแล้วว่า ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะผมว่า เดี๋ยวให้ดูไปเรื่อยๆนะครับซึ่งอันนี้เนี่ย เขาให้อายากะมาด้วยเนาะก็ มี DPS แล้วชิวๆ1คนเนาะจริงๆใครมีไรซ์ลี่ใครมี นิวิเลตนี่ยิ่งง่ายเลยเนาะส่วนตัวแล้วแต่ผมไม่มีเลยไอ้ที่พูดมานะฮะดังนั้นก็อาจจะยากหน่อยอ่ะห้องนี้ บอสปูเนี่ยง่ายมากเอาน้ำมาเยอะๆแล้วก็สาดเข้าไปเลย พอเกราะมันแตกเมื่อไหร่เนี่ยมันถึงเวลายำเลยครับเนาะน้ำแข็งกับน้ำนี่เอามาเยอะๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมเอาตัวฮิวด้วยเผื่อใครแบบเล่นไม่คล่องเนาะ save ไปก่อน อ่ะซึ่งห้องนี้เนี่ยผมเล่นไวมาก ไวแบบ ใช้ไป20กว่าวิ25วิอ่ะจบ ไอเงื่อนไขยังได้ไม่ครบเลยแต่ว่าช่างมันนะครับ ไอปูนี่ไม่ยากถ้าเอาน้ำกับลมมาน้ำแข็งอาจจะไม่ต้องใช้ด้วยซ้ำ แต่เอามาก็ได้ไม่ได้ติดอะไร อ่ะห้องสุดท้ายจะเป็นบอสตัวนี้เนาะก็คือไอตัวนี้เนี่ยสำคัญเลยคือคุณต้องมีธนูนะครับอันนี้ผมลองเอาเอลอยมาเล่นอยากเล่น ไม่ได้เก่งอะไรมากหรอกคือปั้นไว้ทิ้งไว้แล้วก็อยากเล่นไม่ได้เห็นมานานแล้วก็เลยแบบ เอามาลองเล่นดูอะไรประมาณนี้ซึ่งสำคัญว่าต้องมีธนูเอามายิงปีกมันให้หล่น ห้องสุดท้ายเนี่ยคุณต้อง save ธนูไว้1ตัวนะ จะเป็นดีโอน่าก็ได้เป็นเย่หลานก็ได้การวี่เอลอยอย่างที่ผมมีก็ได้แต่ ID เก่าใหม่ๆหน่อยจะอาจจะไม่มีเอลอยแล้วอะไรเงี้ยหรือว่าเป็นชายก็ได้ตัวอะไรก็ได้ที่เป็นธนูนะครับเอามายิงไม่ต้องชาร์จเต็มก็ได้ชาร์จแบบยิงแบบเป็นกายภาพไปเลยยิงให้เข้าปีกมันอ่ะมันก็ร่วงแล้วนะฮะ ที่เหลือก็ค่อยๆทำ damage ไปซึ่งแนะนำว่าพยายามเอาตัวที่คุณมั่นใจมาไว้ห้องท้ายๆจะได้ไม่เสียเวลาอย่างห้องนี้เนี่ย ผมทำเวลาไม่ทันเว้ย ห้องนี้ผมทำเวลาไม่ทันนะครับก็เดี๋ยวดูได้เลยว่ามัน เนี่ยไอ ซ้ายบนนะครับคำว่าดาราท้าทายจำกัดเวลาเนี่ยผมไม่ทันนะ ทำไม่ทันเพราะว่า วิ อันนี้ก็เพิ่งเห็นเหมือนกันว่าตัวเองได้ achievement จากไอ้บอสตัวนี้ผมไม่เคยยิงตามมาเลยเว้ย ยิงแต่ปีกมาตลอดแล้วมันก็ล่วงมาตลอดก็เลยแบบไม่เคยได้ยิงตามสักทีนะฮะก็เลยได้สดๆอันนี้ไม่ทันละเห็นป่ะอันนี้คือไม่ได้ดาวนะครับแต่ว่าก็เรายังสู้ต่อได้นะแล้วก็พยายามค่อยๆค่อยๆสู้ให้รอดก็พอเว้ยเนี่ยพยายามให้ทันภายใน20วิที่เหลือเนี่ยทำให้ทันก็พอไม่ต้องทำท้าทายให้ก็ได้เพราะว่าสุดท้ายแล้วเราได้รางวัลเท่ากันครับ เอาจริงดาวนี่ผมยังไม่รู้เลยเอาไปทำอะไร <laughs> มันเอาไปทำอะไรวะทุกคน เอาจริงไม่ได้สนใจหรอกขอแค่รางวัลครบก็พอละนะฮะแล้วก็จบประมาณนี้ คือเทคนิคสำหรับผมนะ ลองเล่นไปก่อน ลองเล่นไปก่อนส่วนไอ้ห้องที่มันเลือกได้เนี่ยไอ้เลือกว่าจะสู้มอนตัวนั้นสู้มอนตัวนี้เนี่ยพยายามดูว่า monster เนี่ยมันเหมาะกับเราแบบไหนอะไรยังไงเนาะแล้วก็เล็งทีมไว้ว่าเราจะใช้ทีมไหนอะไรยังไงดูธาตุ monster ถ้ายิ่งมอนตัวเล็กๆเนี่ยก็ต้องแนะนำว่าต้องเอาตัวรวบไปเยอะๆเนาะอะไรประมาณนี้อ่ะอันนี้คือ run แรกของผมนะครับซึ่ง พูดตรงๆว่าไม่ได้ดีอะไรเลยมีเละเทะเละเทะหลายรอบเลยแล้วก็ได้ดาวไม่ครบเต็มไปหมดนะครับซึ่งค่อนข้าง <laughs> เละเลยล่ะนะ ดังนั้นก็ ต้องบอกตามตรงว่า ต่อให้เละเทะอย่างนี้นะ แต่ก็ยังได้รางวัลครบ ได้เขาเรียกว่าอะไรได้เพชรครบนะครับเนาะ จริงๆตรงนี้ให้ดูเล่นไปก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวหรือใครจะกรอไปข้างหลังอีกหน่อยกันก็ได้ว่าผมอ่ะจะพูดถึงเรื่อง รางวัลเนาะจะให้ดูว่าได้รางวัลประมาณนี้นี้นี้นะประมาณนี้ จริงๆตรงนี้ไม่มีอะไรหรอก ไอตัวละครสมทบเนี่ยสามารถยืมเพื่อนได้นะดังนั้นเนี่ยใครที่แอดเพื่อนไว้เยอะๆนะครับก็ลองยืมตัวเพื่อนมาก็ได้นะครับคือผมไม่ได้ยืม ผมรู้สึกว่า ขี้เกียจไปยืมไม่รู้ว่าแต่ละคนเขาปั้นอะไรมายังไงก็เลยแบบ ไม่ละกันอ่ะแล้วก็จบที่ได้แค่4ดาวอ่ะประมาณนี้นะครับเล่นแบบมั่วซั่วมากนะครับดังนั้นเดี๋ยวเอาอันนี้รางวัลรับรางวัลนะครับ สังเกตว่าได้แค่4ดาวแต่ก็ได้รับรางวัลครบ กดรับไปเลยป๊าบ ขอแค่ผ่าน ครบ8ฉากก็คือได้รับรางวัลเต็มเลยนะครับดังนั้นก็ประมาณนี้เนาะอ่ะทีนี้ไปดูรันที่ผมเล่นแบบว่าได้ ครบ8ดาวกันบ้างนะฮะ มารอบนี้เป็นรอบที่ผมตั้งใจเล่นขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับเปิดมารอบนี้ผมไม่เปิดด้วยเสี่ยวแล้วนะครับก็อันนี้เนี่ย ต้องบอกก่อนว่าไอ้ที่กำลังจะให้ดูเนี่ยเป็นรอบที่ผม ให้ดู 1 2 3 4 5 6 7 8 เลยนะครับก็คือได้ให้ดูทุกห้องเลยว่าเป็นยังไงแล้วผมก็จะพูดเป็นทีละห้องเนาะห้องนี้เนี่ยผมเลือกเป็น monster ที่ค่อนข้างตัวใหญ่แล้วก็เป็นพวก Rune Guard Rune Drake อะไรอย่างงี้เพราะว่าผมอะไม่ค่อยชอบเจอกับ monster ที่แบบเป็นตัวเล็กๆเพราะว่ารำคาญขี้เกียจมานั่งรวบมานั่งอะไรก็เลยแบบ สู้ตัวใหญ่ๆให้มันแบบตูมเดียวตายทีละตัวตายทีละตัวจบๆไปเลยดีกว่า จะชอบแบบนั้นมากกว่าเนาะแล้วก็อีกอย่างนึงคือผมไม่ค่อยอยากเล่นอายากะเท่าไหร่ ผมก็เลยเอามาเล่นห้องแรกเลยนะครับก็คือไม่อยากเล่นตัวไหนก็คือรีบใช้ทิ้งเลยอันนี้ผมจะกรอเร็วๆเนาะเพราะว่า ใครอยากดูอะไร slow slow ก็ไปกด pause กดดูอะไรกันเองนะครับว่าผมเลือกตัวละครอะไรยังไงซึ่งหลักๆแล้วอ่ะวิธีเลือกตัวละครของผมก็คือเฮ้ย ตัวละครธาตุน้ำแข็งน้อยไว้หยิบน้ำแข็งมาก่อนธาตุน้ำเหลือน้อยไว้หยิบมาก่อนคือพยายามเติมให้ครบทุกธาตุครับอันนี้คือเทคนิคแค่นั้นเองนะครับไม่มีอะไรมากนะครับอ่ะ ผมอันนี้รอบนี้เลือกฟาตุยมานะครับแล้วก็ หลักๆเนี่ยเอาเซียวมาทำ damage นะครับรอบนี้แล้วก็เอาฟูรินามาเล่น คือพยายามหาตัวน้ำแต่ตอนนี้ตัวน้ำนอกสนามผมไม่มีเว้ยก็เลยเอาฟูรินามาก็ได้วะอะไรเงี้ย ประมาณนี้แล้วก็เอาเซียวโดดเสียบนะฮะจริงๆมัน ผมอะ ถ้าถามผมนะถ้าผมเปลี่ยนใจได้ผมก็คงไม่เอาฟูรินาลงไปเพราะว่าเก่งเกิน <laughs> รู้สึกว่าห้องแรกๆมันไม่ต้องใช้อะไรขนาดนั้นนะฮะห้องนี้ เนี่ยเจอกับ Boss แล้วนะครับห้องที่3นะครับก็ห้องนี้เนี่ยผมเอาการวี่กับชาร์ลอตมาคือเป็นตัวฆ่าม้าน้ำเลย อีก2คนที่ผมจะแนะนำคือเป็นโรซาเลียกับเคยะ ใครมีเคยะเปิด ulti แล้วเอาตัวไปจุ่มตรงหน้าอกม้าน้ำไว้เลยเว้ย แป๊บเดียวร่วงแน่นอน ผมเคยเล่นเป็นโรซาเลียเคยะแล้วก็ คือประมาณนี้แล้วก็มีเป็นเซียงหลิงกับเบนเน็ต ก็คือถูเอาตัวไปถูม้าน้ำอ่ะแล้วก็แป๊บเดียวก็ร่วงแป๊บเดียวก็ร่วงด้วยความที่มันเป็น ไฟกับน้ำแข็งแต่ตอนไอ้รอบนี้มันไม่มีไฟให้ผมก็เลยโอเคเอาน้ำแข็งยิงยับยับด้วยการวี่ไปเลยนะครับใครไม่มีการวี่ก็ไม่เป็นไรนะครับเอาเคยะเอาชาลอตเอาโรซาเลียนะครับแล้วก็ธาตุลมนี่จะมีก็ได้ไม่มีก็ได้แต่ผมพอดีว่าเอามากระจายธาตุสักคนหนึ่งก็ยังดีแล้วก็บังเอิญว่ามีโมนาด้วยก็เลยโอเคเอามากด ulti ให้มัน buff damage ขึ้นมาอีกสักหน่อยหนึ่งอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็ที่เหลือก็ให้การวี่ยิงซึ่งอย่างที่ย้ำ ถ้าไม่มีการวี่ก็ ไม่จำเป็นต้องมีตัวธนูนะ รอมันร่วงก็ได้ครับไอ้ม้าน้ำนี่เราไม่ได้ต้องกังวลเรื่องกันที่มันลอยขึ้นไปนะจังหวะที่มันลอยตัวขึ้นไปแล้วก็เสกเสา3เม็ดขึ้นมา เอาน้ำแข็งแล้วค่อยๆตีทีละอันตีทีละอันเดี๋ยวมันก็ร่วงลงมาครับ ม้าน้ำมันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะฮะถ้าเราเข้าใจ mechanic ของบอสเนี่ยมันจะไม่ยากเนาะอ่ะห้องนี้ เนี่ยผมพยายามเลือก เนี่ยผมโคตรเกลียดเห็ดเลยผมก็เลยหยิบแก๊งเอเรไมมาคืออย่างที่ผมบอกนะว่าผมจะไม่ค่อยชอบ monster เยอะแบบเยอะๆแบบยิบย่อยอ่ะอย่างแก๊งเอเรไมอย่างเงี้ยมันยังเป็นคนที่แบบมาเนี่ยมาแบบ 4-5 คนอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นเขาถ้าผมเลือก slime หรือเห็ดนะแม่งจะมาแบบเป็น10เลยเว้ยแล้วผมจะแบบ ผมจะกังวลมากว่าเอ้ยไอ้เหี้ยกูจะฆ่าตัวนี้ได้ไหมกูจะฆ่าตัวนั้นได้ไหมอาจจะน่ารำคาญหน่อยดังนั้นผมก็เลยรู้สึกว่า เอามาอย่างนี้ดีกว่าเอามาแบบว่า เป็น ตัวที่เก่งขึ้นมาหน่อยแต่ว่ามันควบคุมง่าย คือจำนวนมันไม่ได้เยอะจนตาลายนึกออกว่า ถ้าในขณะที่ถ้าเราเลือกห้องกันเสาแล้วเป็นสลามหรือเห็ดหรือตัวเฮเดชูอย่างเงี้ย บางทีอ่ะ มันเยอะเกินแล้วบางทีเราแค่หมุนกล้อง ไม่เจอมันอ่ะมันก็หลุดลอดสายตาเราไปแล้วบางทีอ่ะยิ่งคนเล่นมือถือผมไม่แน่ใจว่าเวลาหมุนกล้องหมุนอะไรเงี้ยจะเห็นครบไหมบางทีแบบบางคนแบบไม่ค่อยปาดกล้องเท่าไหร่มันก็จะมองเห็นไม่ครบไงนึกออกใช่ไหมผมก็จะพยายามเลือกตัวที่แบบ มันโผล่มาไม่ค่อยเยอะอ่ะและแต่สำคัญเลยนะครับ เวนติคือ the best สำหรับห้องกันเสา อ๋อแล้วก็จะมีรอบที่กันเสาอยู่รอบหนึ่งมั้งผมเล่นแต่ว่าผมไม่ได้อัดมา รอบนั้นอาจจะเป็นห้องที่ผมเลือกสู้กับ Ruin Guard มันจะมี Ruin Guard 4ตัว มันจะค่อยๆเดินมาทีละตัวถ้าคุณไม่มีตัวรวบให้เลือก monster ที่เป็นตัวใหญ่แบบนั้น เพราะว่าคุณไม่มีทางรวบได้อยู่แล้วเน้นว่าวิ่งไปแช่ทีละตัวทีละตัวทีละตัวง่ายกว่านะครับมี2แบบก็คือถ้ามอนเยอะมากๆเอาตัวรวบไปด้วยแต่ถ้าคุณไม่มีตัวรวบแล้วพยายาม reroll หา monster ตัวใหญ่ๆอย่างเช่น Ruin Guard เพราะว่ามันจะเกิดทีละตัวแล้วสามารถคุณก็จะค่อยๆเล่นได้นะครับประมาณนี้เนาะอ่ะห้องนี้ไม่มีอะไรไล่ฆ่ามอนธรรมดาทั่วไปซึ่ง ไอ้ monster ที่เป็นหุ่นยนต์ไขลานเนี่ย ผมค่อนข้างรู้สึกว่ามันเลือดไม่ค่อยเยอะก็เลยเลือกมาแต่ว่าเอาจริงไหมเห็นอย่างเงี้ย ผมเล่นพยายามจะเอาดาวนะซึ่ง ตอนแรกผมได้ดาวไม่ได้ด้วยนะเพราะว่าหลังจากที่เราฆ่าถึงกำหนดอะ ฆ่าครบ20ตัวเมื่อไหร่อะ ไม่ใช่สิครบ22ตัวเมื่อไหร่อะ มัน การที่เราจะได้ดาวต้องฆ่าได้30ตัวเว้ย ดังนั้นเนี่ย ค่อนข้างเวลาค่อนข้างตึงเครียดเลยอะตอนแรกที่ผมเล่นอะตอนแรกผมไม่ได้เอาเย่หลาดมาด้วย แต่ผมรู้สึกว่า damage มันไม่ทันว่ะก็เลยเอาเย่หลานมาเติม damage มันก็เลยปรากฏว่าทันละอันนี้คือการเล่นรอบที่3มั้งตอนที่ผมอัด ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ประมาณนี้นะฮะก็ ไล่เคลียร์ไปโดยที่ ต้องมี damage ประมาณหนึ่งนะไม่งั้นมันก็แอบช้าเหมือนกันเพราะว่า บางทีเราก็ต้องยอมสละตัวที่แบบ damage ตึงๆบ้างนะครับประมาณนั้นนะฮะ อันเนี้ยเหลือๆเลยอะตอนแรกผมเล่นอะผมไม่ได้ใส่เย่หลานเว้ย เวลาผมแบบไม่ทันแบบแค่เสี้ยววิอะแล้วไม่ทัน 2-3 รอบผมก็เลยแบบโอเคกูไม่ไหวละก็เลยอ่ะเอาเย่หลานใส่แม่งเลยจบๆนะฮะก็เลยเป็นประมาณนี้นะฮะ ซึ่งเนี่ยเห็นป่ะ มันเอาแค่30ผมทะลุไป34ตัวละ35ตัวละอะไรประมาณนี้ซึ่ง จริงๆ ทำไมมันไม่ตัดจบให้วะทีอย่างเงี้ย ก็คือเหลือเวลาเท่าไหร่ก็เล่นได้เรื่อยๆเลยว่างั้นอะไรประมาณนี้เนาะ ก็ ทำไปเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะฮะ ทำไมมันไม่ตัดจบให้เลยวะเนาะ แอบรู้สึกว่าจะให้กูเล่นต่อทำไมวะ รางวัลก็ไม่ได้เพิ่มอะไรด้วยนะ อ่ะก็ประมาณนี้สำหรับห้องนี้เนาะ ไปกันห้อง สังเกตว่าบัฟที่ผมเลือกเนี่ย ส่วนใหญ่จะ จริงๆเอาจริงๆไหมสารภาพเลยนะ ผมอ่านบ้างไม่อ่านบ้าง ผมเห็นสัญลักษณ์อ๋อเดี๋ยวเราจะเล่นตัวน้ำแข็งมีโลโก้น้ำแข็งผมหยิบ เดี๋ยวเรามีตัวน้ำนะอ๋อเดี๋ยวหยิบโลโก้น้ำมาโอ้ยเรามีตัวฮิวนะหยิบโลโก้ที่เป็นรูปฮิวมาอะไรอย่างเงี้ย เอาจริงหยิบมั่วๆมาก็ได้ไว้ buff อะคือผมสารภาพตรงๆเลยนะว่า มันก็ เหมือนจะช่วยนะแต่ก็นิดนิดนึงอะคือ buff มัน ผมอยากให้มันทำเคลียร์กว่านี้นะมันต้องมานั่งอ่านผมรู้สึกว่ามันแอบเสียเวลานิดนึง แต่ว่า ไม่ทันไรเลยห้องนี้แม่งจบแล้วว่ะ คืออีปูตัวนี้นะ ไม่เก่งเลยครับ ผมเล่นกี่รอบแป๊บเดียวมันก็ตาย คือถ้าเป็นคนที่ทำ DPS เช็คได้อยู่แล้วอ่ะคือ damage ถึงอยู่แล้วตัวละครปั้นเสร็จแล้วอ่ะยังไง run เดียวก็ตายคือพอมันเกราะแตกรอบเดียวเลยยังไงก็ตายทันนะครับดังนั้นเนี่ย ก็เป็นตัวที่เอาไว้เช็ค damage เหมือนกันว่าถ้าคุณปั้นตัวละครมาแล้วมันแบบ damage มันดีแล้วอะ รวดเดียวตายเลยนะครับอ่ะห้องนี้ ผมเลือกมาอีกแล้วเป็นเนี่ยผมจะชอบเลือกไอ้พวกนี้เว้ย ไอ้พวก Rune Drake Rune Guard อ๋อแล้วสำคัญอย่างหนึ่งนะคือไอ้พวกเนี้ยครับ มันแพ้ธาตุ แต่มันจะกันกายภาพ อันนี้จำไปนิดนึงแต่ว่าหลักๆแล้วตัวกายภาพไม่ค่อยมีหรอกเกมเนี้ยนะฮะอ่ะแล้วปรากฏว่าเลือกห้องนี้มาแล้วผมก็ใช้เซียวครับ ใช้เซียวที่บอกตั้งตอนแรกว่าไม่ค่อยมีไม่ค่อยเล่นไม่เล่นถนัดเล่นไม่ถนัด พูดอะไรเนี่ยพูดสับสนลิ้นพัน เล่นไม่ค่อยบ่อยเพราะว่า ไม่มีตัวละครแล้วก็กะว่าจะใช้ทิ้งๆไปปรากฏว่าห้องนี้แม่งมัน work ว่ะ คือประเด็นคือห้องเนี้ยครับมันต้องใช้ธนูเนี่ยมันมี monster บินบินอยู่ผมก็เลยเอาเซียวมาโดดเสียบโดดเสียบไปเลย โดนหรือเปล่าเนี่ย เหมือนจะไม่โดนนะ ตอนที่หางมันลอยมันไม่โดนนะเมื่อกี้เห็นป่ะ อันนี้หมดละผมก็สลับ buff ใหม่แล้วก็ยิงเอาฟารุซานมายิงปีก สำคัญเลยคือเอาฟารุซานมายิงปีกไว้แค่นั้นเองนะฮะ ไม่มีอะไรเลย คือเลือกทีมที่ต้องใช้ธนู เพื่อที่จะเอามายิงนั่นแหละ ก็เลยต้องใส่ฟารุซานมาพอใส่ฟารุซานมาอ๋อ ใส่เซียวมาด้วยแล้วกันให้มัน buff กันนะอ่ะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับที่เหลือก็เป็นห้องสุดท้ายแล้วนะครับห้องสุดท้ายเนี่ยเป็นดูนเดรกเนาะเป็นอีออนไบรท์เดรกชื่อเต็มมันชื่ออะไรวะนั่นแหละนะครับเป็นไอ้บอสหุ่นยนต์นกตัวใหญ่นะครับ ก็ขอแค่มีธนูก็จบแล้วนะครับ อ่ะ ผมก็เลยเอาการวี่ตัวตึงไปเลยนะครับ แล้วก็ ทำทุกอย่าง buff ตูมวางพื้นไฟ เตรียม set up ทุกอย่างพร้อมแล้ว อันนี้บังเอิญนะบอกให้เนี่ยที่ผมยิงแล้วมันร่วงอ่ะ บังเอิญว่าผมเล็งธนูเข้ากลางอกมันพอดีแล้วมันร่วง ผมไม่ได้ตั้งใจจะให้มันร่วงเลยด้วยซ้ำ อันนี้ฟุก แล้ว ก็วน skill ไปเรื่อยๆว่างก็ ตัวไหนมี skill ก็อัดเดเซียกด ulti ไม่ค่อยแรงนะผมพูดตรงๆว่าเดเซียผมไม่ได้แรงมาก แต่ก็ เลือดมันก็จะหมดแล้วอะ คือเดี๋ยวการวีนี่ก็ยิงแบบตึงๆอีกแล้วอะเนี่ย อันนี้ผมโดนต่อยไปทีหนึ่งนี่แล้วก็หันมายิงการวี่เวลาเปิด ulti นะครับพยายามเอาตัวยืนอยู่ในวงของตัวเองไว้ถ้ายืนออกนอกวงอ่ะมันจะไม่ค่อยแรง การวี่เนี่ย ถ้าจำไม่ผิด เดี๋ยวนะเผื่อใครไม่มีเนาะ แนะนำว่าให้ยืนอยู่ในวงของตัวเองไว้ อย่าหลุดออกนอกวง มันจะยิงแรงแล้วก็ติดคลิกง่ายอะไรประมาณนี้เนาะ จบแล้วนะครับ อันนี้ไม่มีอะไรเดี๋ยวผมจะปล่อย ลากันตรงนี้เลยแล้วกันเนาะเพราะว่ามันไม่มีอะไรแหละนะครับอันนี้เป็นการเล่นที่ เอาจริงๆแล้วโหมดนี้มันง่ายนะถ้าคุณมีตัวละครครบ มีตัวละครเยอะ ปั้นมาเยอะประมาณหนึ่งก็ถือว่าจบได้แล้ว คนที่เล่นลำบากจริงๆคือคนที่ ยังเพิ่งมาเริ่มเล่นน่ะเอาจริงๆแค่นั้นเลยเว้ยแค่นั้นจริงๆคนที่เล่นมานานแล้วผมคิดว่าไม่มีปัญหากัน เพราะ monster ไม่ได้ยากมากเงื่อนไขไม่ยาก ได้ดาวไม่ครบก็ได้ของครบดังนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่า คนที่ยากจริงๆสำหรับโหมดนี้คือผู้เล่นใหม่เท่านั้นเลย ผู้เล่นเก่าและเล่นไม่ผ่านเนี่ยแสดงว่าคุณเอาเวลาไปปั้นอย่างอื่นไปทำอย่างอื่นจนปั้นตัวละครไม่พอปั้นตัวละครไม่ครบอันนี้ ไม่รู้ละนะครับดังนั้นอันแล้วแต่คนแต่ผมส่วนตัวแล้วผมรู้สึกว่า โหมดนี้มันง่ายมากถ้าคุณเล่นมานานแล้วนะครับมีตัวละครเยอะแล้วอะไรประมาณนี้อ่ะโอเคงั้นประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมJIMPENTOไปละ บ๊ายบาย สวัสดีครับ